ไหวแน่นะวิ กลัฟเจนนี่ ฉาย 5 วันรวด ชนจังๆ บอลโลก 2022 แบบเต็มคาราเบล ศึกหนักศึกใหญ่พุ่งเข้าใส่ผลงานการคัมแบ็กหน้าจอของนางเอกตัวแม่ เจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร กับหนุ่มฮอตกลัฟ คณาวุฒิแบบเต็มคาราเบล เมื่อช่อง 3 จับมัดหัวใจนายซุปตาร์ ปักหมุดลงจอฉายเดือนสุดท้ายของปี ธันวาคม 2022 แบบฉาย 5 วันรวดต่อสัปดาห์ เริ่มตอนแรก 1 ธันวาคมนี้ ซึ่งนอกจากโปรแกรมสุดพีคแล้ว มัดหัวใจยังต้องเจอความหฤโหดรอบ 2 เพราะต้องออนแอร์ชนจังๆ กับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์เต็มๆ งานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าพลังดาราของเจนนี่ และความฮอตบวกกระแสหมัมมี่สายวายที่หนุนหลังหนุ่มกลัฟอยู่ จะพามัดหัวใจยายซุปตาร์สู้ได้มากน้อยแค่ไหน เฮ้อบอกตรงๆ งานนี้ท่าทางจะเหนื่อยแน่ๆเลยวิ